น้องใครมีวอลบ้างนุ้ยบอกเพื่อนมารวมตรงนี้ให้หน่อยดิบอกมาหน้าฝั่ง
บอกแล้วพี่
เออบอกมามารวม
มารวม
แก๊งแก๊งเหมือน
มารวมตรงพี่ตั้มหน่อย
มีเรื่องด้วยว่ะพี่ตั้ม
มีเรื่องกับใครครับ
แก๊งสีแดงมั้งรถชนน้องบอกในแก๊ง
เหมือนจะโกดแก๊งมั้งพี่
โอ้โห
รถชนกันแล้ว มี
กูเจอแม่งตั้งแต่วันแรกเลย
โดนนะพี่
ไอ้ปีมาเล่าให้ฟังอยู่แต่ว่ามันจบแล้วไม่ใช่เหรือว่ายังไม่จบอ่ะ
ไม่
ไม่จบไม่จบ
วันนี้มันมาตามชนรถเราอะ
แต่เหมือนหัวแก๊งมันไม่จบไง
ได้ไม่เป็นไร
มันกำลังมาพี่ตั้มมันกำลังมา
นี่นี่
โอเค
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้ไอ้วันนี้นะผมไปจกปูน
เออวันนี้มันทำอะไรบ้าง
ผมไปจกปูนกับมิใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ผมก็ขับรถเข้าเข้าลูปพร้อมกันเลย
อืม
ทีนี้มันก็ชนรถผมแล้วมันก็บีบแต่ ผมก็ไม่อะไรก็นึกว่ามันแย่งกันปูนเฉยๆแล้วทีนี้อ่ะมันจกพลาดแล้วผมก็ไปจกกองมันใช่ปะทีนี้ตอนมันจะขับรถออกแลนอ่ะมันก็พุ่งไปชนรถที่มินั่งอยู่อ่ะทีนึงครับแล้วมันก็ถอยชนซ้ำอีกทีนึงแล้วทีนี้ผมก็ขับตามกันเลย มันไม่ขอโทษอะไรเลย ผมกับมิก็ขับตาม
เอางี้
ผมก็บอกให้มันจอด
มีใคร
ไม่จอด
เอางี้แก๊งแก๊งมานี่มันมีของมีอะไรไหมเคยเคยเห็นแบบมันมันมันสเกลมันประมาณไหนอยากรู้ว่ามันมีแบบพวกอาวุธเยอะแล้วหรือยังอะไรเงี้ยมีใครพอรู้ตรงนี้ปะ
น่าจะมีแค่สวัสดิการเหมือนแอร์ดง airdrop ก็
น่าจะพอพอ
โอเคน่าจะปัญญาอ่อนถูกไหม
ประมาณนั้น
เมื่อคืน
เหมือนประชุมมันยังไม่
เมื่อคืนมันก็ยอมจ่ายมาด้วยนี่
ที่ที่เปียกเปียกเล่าให้ฟังอยู่ว่ามันจ่ายห้าแสนคือมันยอมจ่าย
ใช่มันยอมจ่ายไปแล้วเมื่อคืนอะ
คือมันยอมจ่ายแต่ว่ามันกลับมาหาเรื่องอีก
ใช่
เออ นั่นแหละ <laughs> มึงก็น่าจะพอเข้าใจนะคนคนหรือควายวะ เสียเงินแล้วก็ <laughs> เสียเงินแล้วก็กลับมาจ่าย เสียแบบว่าเสียเงินให้แล้ว แล้วก็กลับมาหาเรื่อง อย่างเงี้ยนะ ใช้ได้ใช้ได้ เออเดี๋ยวให้มันหาเรื่องอีกก็ได้เดี๋ยวหาเรื่องมันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้เปียกมา
หมามันมาเก็บก้างเฮียตั้ม
อะไรของมันวะ
แล้วก็เมื่อกี้มันแบบมันโพสต์ทวิตเราเราไม่หยุดเลย
เออเขาแต่ว่าเขาเปิดให้เล่น story วันไหนนะสิบสี่หรอ
สิบสี่วีสิบสี่
โอเค เดี๋ยวนี่ไว้เตรียมตัวไว้แล้วกันเผื่อ
ไอสรุปมาเมื่อกี้อะคือไอเรื่องที่เขานัดประชุมก็จะเป็นแค่เรื่อง story เป็นหลัก
อ่าอ่า
ใช่ครับ story จะเปิดวันที่สิบสี่หนึ่งทุ่มเป็น fight ตรง แต่ว่าเรื่องที่ผ่านมาเหมือนเรื่อง ghost อะไรเงี้ยเราเอาไปซื้อเรื่องไม่ได้นะ
โอเค ก็คือเรามันเหมือน
จะนับ
reset หมดถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
โอเค แป๊บนึงนะใครใครมันมันยังมาไม่ครบกันเลยอะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอรอครบแล้วเดี๋ยวพอพูดให้ฟังก็ได้เรื่องที่ฟังประชุมมา ขาดใครบ้างอ่ะ ไม่อยู่เอ้ยวันนี้จินไม่อยู่คิรัวไปไหนอ่ะคิรัวปีโป้ใช่ปะกวินเปียก เดี๋ยวนะ
บอก
บ้านมีบ้านมีบ้านมีอยู่ไหนบ้านมีอ่ะ
อยู่
ถึงบ้านดีกว่าปะ
ยืนเรือบ้านเนี่ยได้นะพี่
มามาบ้านบ้านมีบ้านมีบ้านมี
เจ พี แพท
เฮ้ยเป็นเป็น
ทักลี่ทักลี่มานี่ทักลี่
หัวเป็ดหัวเป็ดหัวเป็ด
ลาเลน
เป็นนะนี่
สี่ปะ
คิรัวอยู่กับใครอ่ะรู้ปะบ้านไหนคิรัว
พี่โรพี่โรอยู่กับผมพี่
อืมไปไหนอ่ะรู้ไหม
ผมตามให้แต่ว่าพี่กวินวันนี้ไม่อยู่นะพี่
เขาไปไหนครับ
พี่กวินบอกว่า
เขาบอกไม่อยู่เหรอ
เขาใช่เขาบอกว่าเข้างานมาเที่ยงคืน
ปิโป้อะปิโป้อะ ปิโป้อยู่กับใคร
พี่โป้นี่น่าจะคูใช่ไหมพี่
น่าน่าจะใช่ใช่
เดี๋ยวผมตามให้แป๊บมันน่าจะคิดว่าเซิร์ฟดีมั้ง
โอเคลองดู
มันมีคนมีไม้หรือยัง
น่าจะหาย
ห้า มันมีห้าเลยเหรอ
รอเวลาแป๊บนึง <coughs> มีอยู่ไหนวะ มีอยู่นี่ปะ มี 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 มี
ฮะ
น่าจะต่อแถวอยู่
อ่าอะไรครับนี่แซมนะครับนี่
พี่ครับพี่
เจ พี มีคนหา
ไออาวุธสวัสดิการที่มันเป็นปากหลามอะคือมันสามารถอัพต่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมีดเป็นอะไรได้ใช่ปะ
อัพต่อได้ครับ
โอเคเท่ากับว่ามันก็คือเหมือนของปกติเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสภาเขาจะมีแจ้งว่าถ้าเกิดว่าใครออกแก๊งอะไรเงี้ย
ครับ
เออแบบเหมือนถ้าถ้าถ้าเกิดมีคนออกมีคนออกออกแก๊งอ่ะแล้วก็ คนในแก๊งอ่ะตีไปเป็น อะไรนะ เอ็ม ไนน์ กับ
ขึ้นไปแล้วก็คือว่าจะไม่ติด
มันจะยึดคืนไม่ได้มันจะติดไปเลย
โอเค
ใช่ใช่
โอเคครับ
เออนั่นแหละของบ้านเราเดี๋ยวมันจะมีว่าทุกคนต้องขึ้นบูปินไง
ได้
สรุปไอ้คิโลกับปีโป้ยังไงเอ่ย ตามได้ไหมหรือว่าไม่อยู่
พี่คูดกำลังเข้าครับพี่โป้
พี่โป้กำลังเข้าไป
แล้วคิโล
พี่รู้เดี๋ยวให้ครูตามว่ามันเป็นเพื่อนกัน
โอเค ได้กล่องมาเท่าไหร่
สองพันห้า
โอเค บอสบอสเบลมานี่หน่อย เอ่อ บอสรู้ปะบอสถามแฟนดีว่าไอ้ ปากหลามมันนั้นเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่รู้
ครับผู้หญิงก็ไม่รู้หรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ลองถามเขาดูดิคร่าวๆได้ไหม
แล้วพี่ไม่ถามคนในแก๊งอ่ะ
เออคนในแก๊งน่ารู้นะ
เออคนที่ชื่อพอ
น้องน้องน้องปากหลามตอนนี้มันอันเท่าไหร่อ่ะ ถ้าแบบตีทีเดียวติดอะไรพวกเนี้ย
ประมาณ คิดแป๊บนึงเดี๋ยวคิดให้
มันประมาณไม่ได้ปะ
เอาแบบเอาแบบตีบูปินที่เดียวติด
ประมาณสามสามสี่ล้านปะถ้าแบบเอาเงินไปซื้อของอะ
โอเค
แดงสองเอ็ม
เงินแดงใช้เท่าไหร่
อืม แล้วเราเราจะคะเราจะเอาเราจะคิดกับคนในแก๊งเท่าไหร่สอง เอ็ม ได้ปะ เยอะไปหรือล้านห้า เพราะไม่งั้นเราเราไม่มีอะไรค้ำประกันได้เลยว่าเขาจะอยู่กับเราถูกปะ
อืมใช่
ใช่ไหม ถ้ามันอยู่กับเรามันก็ต้องเสียเพราะถ้ามันไปซื้อด้านนอกอย่างมันก็แพง
โอ้ยน่าจะหลายล้านอยู่นะปักหลามอ่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าไวบีไม่ได้สี่แสนใช่ปะมันใช้ห้าเมตรติดแล้วอะตีบูปิน
เออแล้วถ้าติดบ้างไม่ติดบ้างอีกถูกปะ
โอ้เออน่าจะไปหลายล้านอยู่
พี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันมันไอเบลมันต้องดูไอเนี่ยที่กล่องตีอาวุธอะมันใช้ปูนเยอะ
ใช่ปะ
ว่าว่ามันคุ้มไหมปากหลามอะพี่ไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่
เยอะเลย จะเยอะ
หัวหัวครับอ่ามีน้องในบ้านถามมาว่า
โอ้เรียกกู
ถ้าเกิดน้องมันจะมุ่งดันไม้อย่างเดียวแล้วถ้าถ้าเกิดว่าภายในต้นเดือนหน้ามันยังดันไม้ไม่ติดอ่ะ อันเนี้ยสามารถส่งเป็นหลักฐานให้ให้ดูได้ไหมว่าว่ามันกำลังดันอ่ะ แบบ
ได้ได้นะ
ตีไปแล้วหนึ่งทีตีไปแล้วสองทีอะไรเงี้ย
แบบนั้นก็ได้คืออยากรู้ว่าตอนนี้บูปินไม้มันมีการันตีปะ
อ่าเหมือนน้อง
สี่ทีครับพี่ตั้ม
มันมันไปดูว่ามันมี
มีการันตีใช่ไหม
fail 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 blueprint อะใช่
โอเคงั้นงั้นก็งั้นก็เท่ากับว่ามันก็มีตรงนั้นก็โอเค
อ๋อคือต้องต้องมีตรงนั้นมายืนยันใช่ไหม
ถูกเพราะว่าถ้ามันมันมีบูปินเขียวใช่ปะ
อ่า ผมผมไม่แน่ใจว่ามันมี
น่าน่าจะใช่แหละ
fail ไหมอะอืม
เมื่อกี้พี่สินบอกว่า
เมื่อกี้สินใช่ไหม
สี่ที
เออใช่แหละใช่มันก็น่าจะเหมือนสตาร์แหละงั้นนะ
สี่ที
โอเคงั้นให้น้องแคปหลักฐานส่วนนั้นมาให้ดูได้เนาะ
ได้ครับได้
โอเคครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
วงไหนครับผมตองคิงมีไม้หกอันละโอ้โหพี่เกตแสบไว้เฮีย
หกอันไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลย
โอ้ย ไม่แปลกหรอกเมื่อกี้กูได้ยินเมื่อกี้กูได้ยินเสียงพี่นั้นอะอะไรวะเดอะบอสหรือใครวะอะไรวะ คาซัมเดอะบอสคาซัมมะปะวะเขาชื่ออะไรวะที่เสียงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะ
บอสบอส
อ๋อบอสบีที
ที่รัว
ที่รัวไฟกระชากพี่กำลังเข้าพี่
โอเค